สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาวันนี้เรามากันครบตี้เลย มีพี่ต้องพี่ต้องแล้วก็น้องโม มาช่วยแบกมาช่วยแบก
มีคนแบกมีคนมาแบกสองคน
มีคนแบกแล้ว เดี๋ยวจะดูว่าจะรอดไหม
แล้วพวกเราสองคนทำอะไรคะเอ้ยพวกเราสามคน
แล้วพวกเราสองคนก็เป็นตัวถ่วง พวกเราใส่ถ่วง
อือฮึ
มีทุกอย่างยกเว้นความเก่งอะฮะ
เออใช่เหมือนของจริง รอดไหม
เราเอาคนเก่งๆมาช่วยแบกแล้วนะ
เออมีคนแบกมีคนแบกละ
เออ ไป
อ่า สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตึงจัดตึงจัด
ตึง
โอ้โหโหตึง
ยังไม่ได้พูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตือนแล้วเหรอ
One of these days,
ยังไม่ทันทำเลย
I'll find my old self. They need a sword.
พร้อมดึงแวนพร้อมดึงแวน
I'm just a person.
เลนกลางสองคนเลยนะ ทำไมกระตุก ดูดเลือดเป็นเหตุสังเกตได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแวนมาแวนไปไหนแวนไปไหน กระทืบนี้
เออเลนล่างก็โดนเนี่ยแล้ว บนกับล่าง เดี๋ยวรอหนูทำเดี๋ยวดู รอหนูทำเกมเลย
Precious life is.
มาอีกตัวมาอีกตัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โรลิออน
เล็งไว้ก่อนดึงมาพอดีจังหวะดี โอ้ย
จังหวะนี้ด้วย
จังหวะดีต้องรอเอาไปเอาไปเอาไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอก่อนรอก่อนยังไม่พร้อม สามสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
เอาเหรอ
ไปไหน ไปไหน
เอาหายไปไหน
เรียบร้อย
เอาเหรอ ฟิกติดนะเราอ่ะเอาเหรอเอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวนรอแวนรอแวนรอ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันสลันติ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ยังไปตายแบบว่า โอเค ขอเคลียร์คลิปก่อนแล้วเดี๋ยวไปช่วย โอ้
อุ้ยอุ้ยโดนอะไร ย้อนเหรอ
แพตตี้ของเราของซีรีส์นะ
ไอ้แวนแวนเอ้ยไม่ใช่ เออย้อน
เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ย
ไปช่วยกันไปช่วยกันไปช่วยกัน
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่ง รอพระเอกมาก่อนเอาพระเอกยังไม่ได้เข้าโลเลย
อุ้ยแวน ดึงอุ้ยดึงตัวนี้น่าจะตีกันยากหรือเปล่า
มาสิ มาสิมาสิ เข้ามาสิ
ไม่เอาดีกว่าเอาตัวใกล้ๆเพื่อน
เข้ามานี่สิเข้ามานี่สิ
เราจะดึงใครดีดึงใครดีดึงใครก็โดนมั้งเนี่ย
เข้ามานี่ เข้ามานี่
ดูดไปก่อน
เข้ามา
เอาแล้วก็ดูดผิดฝั่งด้วยดู ไปละ
แตก แตกเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โห ย้อนเนี่ยนะย้อนย้อนย้อนไม่โดน ไปกันไปกัน
เออทีตรงตรงที
อุ้ยเกือบดึงแล้ว
ทำไม damage มันไม่แรงเลยอ่ะ
ลิงมาโอ้โห
โอ้ย
โอ้ไม่รู้จะทำอะไรดีเลย โอ้จริงๆยอนอีกนิดเดียว
They're trembling with excitement.
จัดเออ จัดต้องจัด
โอ้โหคลิปยังไม่ทันได้ไปไหน มาเร็วคลิปเฮ้ยแวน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 
วิ่งไปวิ่งไประวังถอยถอยโจมตี
แวนสู้เหรอ สู้เหรอสู้เหรอ
ถอยบ้างลาก่อน
นั่นไงสู้เหรอ
เอาป้อมนี้ก่อนแล้วกันเอาป้อมล่างก่อนไปป้อมล่างป้อม
แต่ก็แตกแตกแตกตีเลยตีเลยสู้เหรอ
ใช่ใช่ ป้อมหนึ่งแล้วกันไหนๆก็ไม่มีใครมาได้ไหมย้อนมาย้อนมาย้อนมาดึงย้อนแล้วก็ดูดย้อนดูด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 อีกหนึ่งทีเลือดหมดเติมเลือดเติมเลือดกระทืบหนึ่งทีกระทืบหนึ่งที
ที่โดดอ่ะ
แหวนแหวนแหวน
ไปช่วย
กระทืบไปหนึ่งทีหนึ่งที
เวทป่าแบบ
เอาซีเอาซี
ขอเวทป่าศัตรูกันเดี๋ยวไปช่วยมาเลย
อุ้ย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 ลืมดูลืมดู
ป้าป้าป้าห้าวป้าห้าวเกิน
โอ้โห
Even if I forget my name,
ป้าห้าว ป้าห้าวเกินป้าห้าวเกิน
I'll remember her smile.
ไม่ห้าวแล้วไม่ห้าวแล้วตอนนี้จะหาวแล้วกลับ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 
ห้าว
Enemy has been defeated.
ห้าว เฮ้ยโอ้
กลับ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 
Yeah! You're done for!
อุ้ยผิดคน
สวย
เฮ้ยด้านบนบนเดี๋ยวไปช่วยบนกัน
เดี๋ยวเคลียร์ล่างให้
ได้เวลาดูดคลิป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้เดินช้าเหลือเกิน
เอาลืมว่าไม่ได้เอาฟิกเกอร์มา
ดูดคลิปดีกว่า
เอาสตันมา
นี่แน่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 กระทืบปึ้ง
ใครก็ได้เข้าหน่อย
เอาไม่ได้เลือดน้อยป้อมกันนี่แหละได้เวลาเอานกเพื่อเอาให้เพื่อนฟังเร็ว
เรียบร้อย ดันป้อมดันป้อม
Even if I forget my name,
กับนี้เลย
I'll remember her smile.
ถามว่าทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยชีวิต
ไม่ไปแล้วช้าเกิน
คิกซี่อย่าคิดคิกซี่คิกซี่อย่าคิดว่าจะได้
เอ้า
แก๊กแก๊กตีป้อมแล้วโตนี่เป็นไงล่ะระหว่างที่โนเนียกันอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็มาแอบลอยป้อม
ลอยป้อมสบาย
ไม่รู้ว่าแก๊กใส่ลอยซะแล้ว
แต่ละคนนะ
แก๊กใส่ลอยฮะ
เฮ้ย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 หาเรื่องจริงเหรอ
เฮ้ยเห็นอะไรมาแบบๆถอยก่อน
หาเรื่องเหรอ ขอหน่อยเถอะ ขอได้เถอะป่าเนี่ยขอได้เถอะ
Here we go!
ขอให้ได้ฟาร์มหน่อยเถอะ
เฮ้ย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 แวนมาแวนมา
ไม่ใครอยู่ป่าเลย
แวนมาถึงแวนแวนมาถึงแวนดูดแวน เออแวนเวทแวนเวทเจอแก๊กเวท กระทืบไปหนึ่งทีกระทืบไปหนึ่งที ป้อมต่อ
เอ้ยสีดูเลือดแบบ ทางการยังไม่สร้าง
เป็นไงเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง
ขอป่าหน่อยนะ
เร็ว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 
อย่าแย่งบัฟไม่ได้บัฟตัวใหญ่
ไม่ทันแล้ว
ถอย
ห้ามแย่ง
เฮ้ยเก๊กตีเก๊กตีบ้านนะเก๊กตีบ้าน
เป็นไงเคลียร์สามป้อมติดเลยฮะ สุดยอดเวลา
I've known death,
แจ็ค
เอ้ย
แย่งใส่อร่อยในตำนาน
so I know how precious life is.
แล้วก็เดินมาโดนป้อมยิง
แล้วก็เดินมาเอาป้อมนี้ต่อ บอกโอ้โหแม่ง ไปไหนไปไหน
ไปไหน
ไปไหนไปไหนไปไหนดูดให้หมดทั้งตี้ดูดให้หมดทั้งตี้กระทืบหนึ่งที
ไปไหนไปไหน ไป ไหน
รอเฮ้ยเอานี้ไปก่อน ไปไหนไปไหนย้อนไปไหน ย้อนไปไหนย้อนย้อนไปไหนไม่โดนย้อน
เล่นแหละ เวทมาสองสามครั้งแล้วเขาไม่ได้ฟาร์มเลยเฮ้ยว่าแต่ฝั่งนู้นใครฟาร์มปลาไหลเหรอ
เอาล่ะ
เอาปลาไหลฟาร์ม มานี่สิมานี่สิมานี่เข้ามา
ถอย
เข้ามาสิ
อุ้ยตายตายตายไม่น่าหาเรื่องเลย
ป่าที่สำคัญสำหรับ
นี่ดูกิกซี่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 โอ้โหสายโหด โอ้โหโคตรโหดอ่ะโคตรโหด
เฮ้ย สิบสี่สิบเอ็ดคิวแล้วเอ้ยสิบสองคิวแล้วเอ้ยสิบสองคิวแล้ว
ไปไป
ขอบ้างเถอะ
โอ้โหกิกซี่อ่ะ
เฮ้ยหนูจะต้องได้สักคิวบ้างเถอะ
เฮ้ย โอ้โหกิกซี่
รอบนี้คิกซี่แบกอ่ะ
กิกซี่แบกกิกซี่แบก
ใครคือคิกซี่
ลุงต้องลุงต้องเรียกพี่ต้องก็ได้พี่ต้อง
พี่ต้อง
พี่ต้องแบกเย้
โดนไปจ้า
โอ้โหเอ็ม วี พี ด้วย
มีอะไรให้ช่วยไหม อารมณ์เสียอยู่เหรอ
โอเค เอ็ม วี พี สุดยอดเยี่ยมเอาไปให้หมด อืม
โอเค
ยินดีต้อนรับสู่ rov
อาโอวี เสียเวลาของคิกซี่แล้วไม่อยากเล่นใหม่เลยเราเล่นทำไม
เออเท่อะ
เอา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 
โย่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับซันไปที่กู
สู้กับกัปตัน
หนูไม่มีอะไรทำ
The past is a dream.
<laughs> เป็น เพื่อน
Tomorrow is a new day.
เอาเฮ้ยไม่ถูก
ยืนรอหน้ารอตาไว้ก่อน
โอ้ย
เก๊กยืนอย่างอย่างสง่างามนะป้อม
ยืนหน้าป้อมเลย
They need a sword. But I'm just a person.
อ้าว
อุ้ยอุ้ย
โอ้จะเยอะโอ้เลยจะเยอะ
ป้อมไปก่อน
อะเฮือ
หิวป้อมหิวป้อม
อะเฮือ อะเฮือ
Here we go!
อ้าวอ้าวต่อเรือต่อเรือเรือต่อเรือเรือ
เขาแรงกว่านะ
หนูแดงกว่า
เอาได้หนูรอดูแล้วหนูไม่ช่วยด้วยไปแล้ว
เอาวืดอีกแล้ว
เพราะหนูเล่นไม่เป็น
โอ้โหวืดอีกแล้ว อะโธ
นั่นเห็นไหมใครแรงกว่า
เห็นไหม เห็นไหมคะแรงกว่า สำหรับหน้านะจะยาก
ยังไม่พร้อม
อุ้ย
ใครมันให้ลองแคน
อุ้ยโหได้มาละได้อันติมาละ
ใครมันให้ลองแคนเฮ้ยเฮ้ย
ลาก่อนคิกซี่ แอก
โอ้โห
นั่นใครแรงกว่าล่ะ
หนูเร่งกว่า
โอ้โหเดี๋ยวถอยกันเลย
ยังไงหนูก็เก่ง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  เก่ง โอ๊ย skill ไม่โดน skill พลาด เฮ้ย
อุ้ย
จังหวะนี้แหละ
รอดไหมเนี่ย ลาก่อน <laughs> ลาก่อน
วิ่งมาแล้วนะ
ตี้คิตตี้
อยากเล่นกับพิกซี่บ้าง
They need a sword. I'm just a person.
ไม่
พูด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 
เอออีกอันติไหมมีอันติไหม
แป๊ก
ไม่แตกเหรอ โอ้
เฮ้ย
ระวังระวังเอามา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 
You're done for!
แตกสิแตก เออแล้วโค้ดเฮ้ยเดินสวนกันอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย
ไหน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 มาช่วยแล้ว
สู้ไม่ได้
แจ็คหนึ่งเฉยพี่สวย เดินสวนกันอย่างนี้ก็ได้เหรอแวน
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
แวนไม่ตีเลย
โอ้โหนาตยานาตยา
แวนน่ะ นาตยาเก่งมากแต่ไม่มีนาตยาไม่มีนาต ยา
My life, reborn for the battle!
เฮ้ยดึงไม่ได้ลืมไป
หี
แขนคีป
อีกแล้วกลับดีกว่า
คุณฮีทคุณฮีท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บเก็บเอาติไว้ปล่อยรวมๆเลย
เพื่อนจะ โดนไม่ได้ เพื่อนเราจะโดนไม่ได้
ลาก่อนคิกซี่
เฮ้ยยังไม่ตาย แตกไหมแตกแตก
โอ้โหดึงช้าดึงเมื่อกี้คิดว่า คิดว่าดึงไม่โดนด้วยนะ คือแบบโอ้โห
ไงไงสัตว์
โอ้โห
One of these days, I'll find my old self.
หนึ่งสองสามสี่
อื้อหือ จัดจัด
เจ็ด
กำลังไปข้างล่าง
They need a sword. I'm just a person.
เอาเลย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 
แวนมาแวนมา
ใครมาร้อนแค้น ใคร ใครมันตาย
ล่อแวนก่อนล่อแวนล่อแวน เฮ้ย ดึงผิดโอ้ดึงผิด ดึงผิด
ดึงผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ้ดึงผิดจริงๆ
งั้นครั้งหน้าอินดี้ขอเอาป๊อปอิไปโรงเรียนนะ
For the battle!
น้องหมวกยาวรีบวิ่งไปช่วยเด็กน้องหมวกยาว
แจ็คปะทะนาคอส
เออ
เฮ้ย
ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ
<laughs>
เออ
เกร็กโปรครับ แจ็คโปร
ก็ไม่รู้สิ
Dream.
ก็ไม่
โอ้โหร้อน
ปุ๊บ
เอาให้สุดไปให้สุด
คือว
ไปให้สุด
คือว
ข้างบนไปให้สุด
คือเฮ้ยยังสวย
นี่ข้างล่างไหวไหมเนี่ย ฟอร์เรน ฟอร์เรน ไปข้างบน ไปแล้ว โอเค เฮ้ย
โอ้ยนาตยา
มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว ฟอร์เรน มาช่วยแล้ว โห เดินช้ามาก
One of these days.
จะคานดีไหมเนี่ย
เอาเอา
skill ultimate ยังไม่
โอ้ดึงไม่โดนโถ่ น่าเดินเข้าไปอีกนิดนึง
โดนไปสิโดนไปสิโดนไปสิ
ห้าสี่สามสองหนึ่งเองนะ
โอ้
แป๊บเดียวนะ
ได้อยู่ไง
อุ้ย เรียบร้อย ป้อมแตกไป
Your team has destroyed a tower.
ใส่เก่งตรงนี้นั่นแหละแตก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 แน่นอนแตกแน่แน่แตกเนาะอนาคตนี้
One of these days,
พี่เป็นโน ชอบสิงผิด
I'll find my old self.
ก็มันใหม่อยู่ดีๆจะสิงศัตรูมาสิงหนูจะสิงหนูมาสิงศัตรูเออเออเอ้ยแตก
โย่
Yeah!
ไม่
เห็นอาญาเดินอยู่
เห็นอายาเลยดึงมาดึงมาดึงมาดึง
เรียบร้อยจัดไป
An enemy has been defeated.
โอ๊ยโอ๊ยเข้าไม่ได้
I'm just a person.
เออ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 
ยืนอย่าง
ดึงนะป้อม ดึงเข้ามา ดึงไม่โดน
<laughs> พูดอย่างเท่
ฉันโดนนะครอส
อาญาอาญา โอ้โหอีกนิดเดียว ยิวไปทุกคน
สว
มันออกอะไรอ่ะ
ย ปั๊บปั๊บปั๊บฮะ
แวนเพิ่งออกรองเท้าเวท
อาเบอร์สเต็
จังหวะไม่ดีเลย โอ้ย
ม
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียว
ขอบคุณอะไร มาสวยเอา เล
One of these days,
เอ้ากดดูด
ย
ทำไมอ่ะ
I'll find my old self.
เอ้า กดดูดทำไมอ่ะ กดผิด โอ้โหตะแหวกตะแหวกเลย พัทโช เฮ้ยระวังระวังระวัง
บักบักบุกบักบุก
บัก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 จะตายแล้ว
มาแล้ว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 
อ่าละละละ
เล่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  ไปหาพี่โนดีกว่าไอ้ไปหาฟาเรนดีกว่า ฟาเรนมาแล้วพระเอกมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยความเกิดใช่ไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่
พระเอกสองคนมาแล้ว
Reborn for the battle!
พร้อมดึงพร้อม
ปัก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 ดัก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 เดี๋ยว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 
อ๋อยังมองไม่เห็นยังมองไม่เห็น เอ้ยลัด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 เต็มเต็ม
เฮ้ยแก๊กลาด่ะ
แกก็
เอาป้อมเอาป้อม
I've known death,
โอ้ยเมื่อกี้แบบ
so I know how precious life
เดี๋ยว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 
โอ้ยก็ไม่น่ารอดก็ไม่น่ารอดฮิวฮิว
ช่วยคิวช่วยคิว
โอ้ยรอดไปไปเหลือเลือดเหลือแค่นี้ ดูดเข้ามาก่อนดึงเข้ามาแล้วก็
Even if I forget my name,
ตึ้งทีหนึ่งหนึ่งที
I'll remember
เฮ้ยดูดเข้ามาดิดูดเข้ามาดิดูดเข้ามาดิกระทืบหนึ่งทีแล้วก็ไม่ทันแล้วเรียบร้อยตแวกมา
เรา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 
เว็บเว็บเว็บ
อันตีอันตีไม่ทัน เมื่อกี้กดอันตี
มี ไม่มีเหรอไม่มีอันติเหรอ
มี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 แต่กด
ลาก่อย
ร่างเรานี่ก็
โอ้ยดึงไปมั่วไปหมดดึงมั่วไปหมดโอเค
แตก แต่ดูบ่อย
เฮ้ยแอบหลังป้อมเหรอ จบไปเลยเดี๋ยวจบไปเลยทุกคนจบไปเลย
ทำไม สกอร์เราแบบ ตีอะไรไม่เข้าเลย
เอาตีได้ใช่ไหม
เป็นรับกระสุนก็
เดี๋ยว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  ดูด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 
โดนช้า
กดไม่ได้กดไม่ได้มันโอ้โหมันมันสตันเหรอโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อก่อนล่อมาล่อมา
ตัวซีซี
ล่อมา ล่อมาดึงไม่โดนอีกกลับดีกว่า
เลือดน้อยอยู่
My life reborn for the
อุ้ยโธ ดูดด้วยดิดูดด้วยดูดอย่างนี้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 แล้วก็กระทืบหนึ่งที
กระทืบ ไม่ทัน
ตีคิวกันตี อ่า อ่าปั๊บ
เรียบร้อยจ้า
อี นั่นไง
I'll find my old self.
ฮะ
รวมตัวเตรียมบวก
แหวนฝั่งโน้นออกแค่รองเท้าอ่ะดูดิ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยขอมีส่วนร่วมบ้างสิอะไรก็ได้
อดฮะป้า
อุ้ยเรียบร้อย
เวนฝั่งนู้นไม่ออกของเลยอะออกแค่รองเท้า
วิ่งเร็วอย่างเดียวไง ขอวิ่งเร็วอย่างเดียว
ป้าดูของเวนฝั่งนู้นนะ ป้าเราดูป้า เขาออกแค่รองเท้าเจาะเวท เฮ้ย
เย้น้องโมได้ เอ็ม วี พี ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ลุงต้องพี่ต้องพี่ต้อง ผมพี่ต้องได้ เอ็ม วี พี สุดยอดอ่ะ
วินเนอร์ชนะจอเดือ
ตัวแบกจริงๆ
เนี่ยป้า มาเนี่ยป้า
อ๋อ เอ เอฟ เค นี่ไง
เอา แล้วบอทมันไม่ออกของเนี่ยนะ
หรือเปล่า เอาละครับวันนี้ไปแล้ว
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วโอเค บ๊ายบาย
ลาก่อน บ๊ายบาย
さよなら。
ย่า
Feels so, feels so lucky. Feels so lucky, feels so, feels so, feels so lucky. Feels so lucky, feels so, feels so, feels so lucky.